สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานจะมาอธิบายว่าเมนูซื้อกับเมนูจ่ายแตกต่างกันยังไงนะครับ ในสำหรับเมนูซื้อ เราจะเอาไว้ใช้งานในการซื้อสินค้าที่จะเอาเข้ามาขายในกิจการของเรา หรือว่าเป็นการซื้อสินทรัพย์ที่จะใช้ในกิจการมีการบันทึกค่าเสื่อมราคาสะสม และก็ยังสามารถบันทึกพวกค่าบริการค่าใช้จ่ายได้เหมือนกันนะครับ และการบันทึกบัญชีของเมนูซื้อนะครับ ระบบจะเริ่มทำการบันทึกการตั้งเจ้าหนี้ในเอกสารใบรับสินค้าครับ ส่วนเมนูจ่ายนะครับ จะเป็นเมนูที่เราสามารถสร้างค่าใช้จ่ายได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ทั้ง2รายการนะครับ ก็จะสามารถสร้างรายการที่เป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้ง2รายการ แต่จะแตกต่างกันที่ใน report นะครับ report บัญชี จะเห็นว่ามีรายการซื้อและค่าใช้จ่าย สำหรับรายการซื้อนะครับ จะเป็นรายการที่อยู่ในเมนูซื้อทั้งหมด ไม่ว่าเราจะเป็นการซื้อสินค้า ซื้อสินทรัพย์ หรือว่าเป็นค่าใช้จ่าย จะขึ้นเป็นรายการซื้อทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น report ของค่าใช้จ่ายเอง ตัวนี้จะมาจากเมนูที่เกิดขึ้นในเมนูจ่ายเท่านั้นครับ ก็สามารถใช้งานตามความต้องการได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อควรระวังระหว่างเมนูซื้อและเมนูจ่าย สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับทีมงานด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMove สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ